เอาลูกลอยด้วย
อ่าสวัสดีลูกค้าครับผม วันนี้ก็ลูกค้าสั่งตัวปั๊ม แฮนดูโลครับผมแฮนดูโล แฮนดูโลนี่ก็จะแพ็คกล่องมานี่เลยนะครับตัวนี้ตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ขนาดสองนิ้วนะครับผม บรรยากาศในร้านก็คึกคืนอยู่ครับผมนะวันนี้ลมเย็นสบายครับ ของใหม่ครับนี่ของใหม่แกะกล่อง
ลังเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูครับผมแบรนด์ของแฮนดูโลนะ แบรนด์นี้ก็ถือว่าขายดีอันดับแทบจะเป็นอันดับสองของ พี วาย เลยนะครับ มาดูว่าภายในกล่องก็มีอะไรให้บ้างนะ นี่ แพ็กเกจของเขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะจะมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อมีอุปกรณ์ด้วย ลูกลงลูกลอยเทปพัน อ๋อ
เป็นเกลียวเป็นสายไฟ
<laughs>
หางปลาอะไรนี้แหละ
นี่ทุกคน โอ้เขาก็จะมีอุปกรณ์ปั๊มเนาะ
ครับ
ปั๊มนะครับ โอ้เทป
มีไขควง
พันเกลียวเทปพันสายไฟมีไขควงมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วย
อืม
ครบชุดนะฮะ
หางปลา บี ซี โฟ
โอ้หางปลา อี ซี โฟ มีมาหมดเลยนะ ครบนะครับ
นี่จะไปประกอบเนาะ
แล้วก็ตู้
ไปประกอบเนาะ
เรียกว่าตู้อะไรนะพี่
ผู้ควบคุมปั๊ม
ตัวควบคุมปั๊มนะครับผมก็จะมา มาในตัวเลยนะครับผมโอ้
หน้าตาก็จะเป็น
แพ็กเกจดีแฮะ ค่ายนี้ตู้สวยด้วยนะฮะสวย
ตัวใหม่
นะครับ รุ่นใหม่นะ
รับโวนได้สูงละ
อ๋อสามารถรับ
หกสิบถึงสองร้อยยี่สิบ
รับโวลต์ ได้ตั้งแต่หกสิบถึงร้อยยี่สิบเลยนะ
สองร้อยยี่สิบ
แบบนี้ใช้
สองร้อยยี่สิบ
ใช้สามแผงใช้ได้ถึงสี่แผงไหมพี่
สามถึงสี่แผง
สามถึงสี่แผงเลยนะ
ได้สี่แผงได้เลยสบายเลย
อ๋อ สี่แผงก็ได้ยิ่งแรง <laughs> นะครับ
เดี๋ยวไปประกอบให้
อ่ะเดี๋ยวประกอบชุดสายให้ลูกค้านะครับผมนะลูกค้าเอาไปก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำเองนะครับผม อ่ะเราได้ตู้กล่องควบคุมมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ อ่าพี่ช่างพี่ชื่ออะไรนะ
เอสครับ
ช่างเอสนะครับผมนะ ก็ใครที่ยังยังไม่จ่ายนี่จ่ายอะไรก็มามาตามได้นะ <laughs>
เบาเบา
นี่ครับกล่องของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอามาถอดนะ เอามาถอดแล้วก็ทำการประกอบตู้นะครับผม นี่ครับ ของแถมให้มาโอ้เขาให้มาครบชุดเลยเนาะ
ชุดครับ
อุปกรณ์ย้ำหางปลงหางปลาอะไรนี่มีหมดเลยนะครับผมนะ เออ นี่ครับ อันนี้ก็จะใส่เรียกว่าตู้แล้วนะตู้เลยนะ
ตู้เบอร์สองครับ ตู้ไซส์ครับ
ตู้ตู้ไซส์ตู้ประกอบก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งสินค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็จะมาใส่เขาเรียกว่าใส่ขา ขาจับยึดนะฮะ นี่ โอ้เป๊ะเลยนะ แน่นอนว่าลูกค้าบางท่านนี่ กังวลในเรื่องของการซื้อครับผมก็ทางร้านเราประกอบให้เรียบร้อยนะครับผมถ้า ประกอบตู้ อุปกรณ์เบเกอร์ ดี ซี ชุด อ่าอุปกรณ์กันฟ้าผ่านะครับผมประกอบมาเรียบร้อยนะครับ โดยช่างเอสนะครับผมช่างเอสนะครับ ติดตั้งแบบนี้แล้วสวยงามมากครับผม นะครับ อืม อ่ะต่อมาก็จะเป็นการต่อสาย อ่าชุดปั๊มนะครับผม สายที่มาจากกล่องครับผมก็จะมาอยู่ประมาณหนึ่งเมตรได้ นะครับผมเป็นสายอะไรสายขนาด สี่ จี สองจุดห้า นะครับ เบอร์ของสายนะฮะ อ่าแล้วก็จะทำการต่อสาย เอา ช่างรอช่างสุดรอ สายเบอร์อะไร สามคูณสองจุดห้านะครับผมสายมาตรฐานนะครับ ขนาดห้าสิบเมตรนะครับผมห้าสิบเมตร นี่ ตัวนี้ก็เป็นสายอย่างดีเลยนะครับผมเป็น ชุดปั๊ม submerse เนี่ยเขาจะใช้สายอยู่ประมาณสามเส้น จะมี สายคู่บวกคู่ลบแล้วก็สายดินใช่ไหม นะ
ไม่ครับ มี ยู วี ดับเบิลยู สามสาย
ยู วี ดับเบิลยู สามสายเลยอ๋อ
สายที่มาจากปั๊มมี ยู วีดับเบิลยู
อ่า
สามเส้น
อ๋อนี่นี่นี่นะครับทุกคน
สายหนึ่งเป็นสายดินหนึ่งเราไม่ได้ใช้
อ๋อนี่ครับ มาจากปั๊มมาอยู่สี่สายเลยนะ แต่สายดินนี่เราเราต่อชุดเบเกอร์ ground แล้วนะครับผมมันก็เลยไม่ไม่ไม่ต้องใช้นะครับผม นะ นี่ ย้ำย้ำชุด หางปลาแล้วนะครับผม นะครับ เอานะครับตอนนี้ก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ชุดกล่อง ของแฮนดูโลนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ก็จะมีเบเกอร์ ดี ซี แล้วก็สวิตช์กันฟ้าผ่านะครับผมมาให้นะครับ ก็จะมีแท่นแท่น ground สาย ground นะครับ มาด้วยนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นตัวปั๊มนะครับผมต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเอามาจำก็ใช้งานได้เลยครับผมเสียบแผงเสียบอะไรนะครับ สายขนาด สามคูณสองจุดห้านะครับ ห้าสิบเมตรนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ลูกลอยนะครับมีมาให้ วันนี้เอา หนึ่งเลทครับผม ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับผม อ่าแผ่นของโปรวิดนะครับผม แล้วก็บวกปั๊มไปด้วยครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เอาหกล้อมาเอาเลยนะวันนี้ สินค้าที่กองอยู่ณจุดตรงนี้ครับผมก็เป็นสินค้าที่จะ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแต่ละ พื้นที่ที่ทำการ สั่งออเดอร์เข้ามานะครับผม อันนี้ก็มีปั๊มของ พี วาย พี พี นะครับผมเป็นปั๊มชุด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมแล้วก็ มี หนึ่งพัน ห้าร้อย วัตต์ตัวอ้วนมีตัวผอมนะครับแล้วก็ ปั๊มของแฮนดูโลนะครับผมที่เราไปสั่ง มาพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นะ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแพ็คสินค้านะครับผม แพ็คพวกแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมนะมาตรฐานฮะแล้วก็ระบบ ตัว สินค้าคือแผงโซลาร์เซลล์ครับผมเราแพ็คเรียบร้อยพร้อม ส่งมอบให้ลูกค้าที่ สั่งออเดอร์เข้ามานะครับผมตอนนี้ก็ สำรองไว้นะครับผมแพ็คให้เรียบร้อยเลย นะลูกค้าสั่งมาไม่ต้องกลัวครับผมสินค้าเสียหายเรามีรับประกันนะครับ เรามีรับประกันสินค้านะครับ สั่งมาได้เลยครับผมไม่ต้องกลัวโอนจ่ายแล้วของไม่ถึงนะครับผม นี่ ของเรามีหน้าร้าน จริงๆนะครับ นะครับ อ่ะเอาก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สั่งออเดอร์เข้ามาครับผมนะ ก็อย่าลืมครับผม อยากจะได้โซลาร์เซลล์ราคาถูกจากร้านช่างดำก็โทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผมนะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ